เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Darksama Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับผม Minecraft Survival Part ที่ 3 หรือ EP ที่ 3 หรือ EP ที่ 3 กันแล้วนะครับอะไรนักหนาวะเนี่ย ซึ่ง <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมก็ได้เล่นไปทำการเล่นไปแล้วครับหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยหน่อยเท่าไหร่แหละ ก็คือชิบหายมาถึงก็ map ไม่โหลดนะครับ ปล่อยไป อันนี้ก็คือบ้านที่ผมได้ทำการสร้างอะไรเสร็จหมดแล้วนะ นั่งเล่นในซิงเกิลคนเดียวเลยนะครับผมบ้านก็สร้างอะไรเสร็จหมดแล้วนะ ส่วนทางเดิน ผมก็ต่อไปยันหมู่บ้าน NPC เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พวกแครอทอะไรพวกนี้เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่ โอเคครับ map เมื่อกี้ map ไม่โหลดนะครับ โอเค แล้วก็มากันต่อ อันนี้คือผมได้ทำการจัดทางเดินจัดทางเดินหมู่บ้าน NPC ใหม่ แล้วก็ทำให้มันแบบดูดีขึ้นนะครับ เป็นไงครับ ก็ดูเรียบดีไหมครับแม่ โอ้ย อันนี้ก็ส่วนทางตรงนี้ผมได้ทำการเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็นะครับทำสะพานข้ามส่วนบ้านหลังนี้ อันนี้เหมือนพาทัวร์เลยนะ ผมก็ได้ทำการจัดให้ไปเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ปลอดภัยขึ้นแน่นอนครับ 100% รับประกันได้ว่าการตกจะไม่มีอีกแล้ว นี่ โอเคครับ เช่นเดิมครับ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็มา EP นี้ทำอะไรดีอะนี่เราก็ไม่รู้นะครับ เราก็มาอ๋อชิบหาย เอาไงดีอะทางลงที่ผมขึ้นมาตอนนั้นมันหายไปไหนวะไปทางขึ้นน่ะช่างมันผมโดดไปเลยแล้วกัน โอเคครับ แล้วเราก็มาขุดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรลงไปเนี่ย ชิบหายเอ้ย เราก็ โอ้โห สงสารว่ะ มันลงมาไงเนี่ย เออ เราก็มาสำรวจเรวีนกันต่อนะครับ เฮ้ย หลอนนะเนี่ย เพลงผมว่าผมปิดไปแล้วนะ มาไงอะเพลงอะ โอ้โหขนลุกเลยเนี่ย เบาเสียงเกมด้วยผมว่าต้องเจอเสียง ambulance แน่นอน ไม่ค่อยชอบนะขนลุก เอาจริงๆเลย โอ้ยชิบหายตกใจโล เอามาไม่ใช่นาย ไม่มีดาบครับ เจอโคด้วย มีเหล็กด้วยครับ โอเค pickaxe นี่ก็ใกล้จะพังแล้ว เราก็ นะครับ craft อันใหม่เหอะ เอ้าจะวางกล่อง craft ไปวางดินทำไมเนี่ย โอเค แล้วก็ขุด นั่นไงแหกเลยนี้ เอายังไงต่อครับ ขุดต่อไปเรื่อยๆไหม ไม่ได้เอา torch มาวะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ craft torch เอาเลยก็ได้ครับ นี่แหละข้อดีของการขุดโคนะครับ ว่า โคค่อนข้างจะเยอะเลย โอ้โห โคนี่ก็อย่าเมินนะครับ มันได้ EXP เหมือนกัน พวกแร่เนี่ยนะครับ สำหรับเกม Assassin's Creed Unity นะครับ เดี๋ยวก็ แน่นอนครับ มีโปรเจกต์แน่นอนครับ ผมว่า Assassin's Creed Black Flag นี่ผมว่าเริ่มขี้เกียจ cast แล้วว่ะ เลยมาลองมา cast Minecraft นั่นแหละ หลังๆมาผมว่า Minecraft นี่ก็น่าจะ work สุดละ ก็เลยอ่ะอัดสักหน่อยอัดซะเลยนะครับ เออ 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 ขุดไปเรื่อยๆครับ วันนี้เป็นไม่เชิงว่าเป็นหวัดนะครับคือเป็นภูมิแพ้นะครับ มันเป็นอย่างนั้นช่วงอากาศหนาวๆผมก็เป็นอย่างนั้นเป็นประจำนะครับผมแหม คือบางทีก็รำคาญจมูกนะครับ โอ้ยจังไรเอ้ย เสียงมันมาแล้ว เสียง ambulance นะครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนข้างนอกมันมืดหรือยัง โอ้โห เกือบลงแล้วลงนี่มีเฮเลยนะ โอ้ยลงทีนี้ต้องนั่งหาอะไรใหม่หมดเลยเนี่ย รวมถึงข้าวเครื่องอะไรที่อุตส่าห์เก็บมาด้วยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ขุดไป โจะโจะ ผมเองก็จริงๆก็อยากจะเอาเพื่อนมาแคสด้วยนะก็คือผมยังมีปัญหาอยู่ที่ว่ามัน เปิดเซิร์ฟไปแล้วเปิดเซิร์ฟแล้วเพื่อนไม่เห็นว่ามันผมว่าผมเปิดอะดิก็เลย นั่งเล่นคนเดียวไปก่อนก็แล้วกัน นะครับ Survival <laughs> Alone นี่แหละครับคนเรียกว่า Survival <laughs> นั่งเล่นคนเดียวรู้สึกเหงานะครับ จุด เช็คไอ จุดเขาเรียกอะไร checkpoint ป่ะหรือว่าจุดที่เราตายอ่ะมันยังไม่หายไปเลยเนี่ย โคนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เยอะสุดๆเลยครับ สุดท้ายก็หมดจนได้ครับ แล้วขึ้นยังไงอะ โอเคตอนมันยังไม่เช้าเอ้ยยังไม่มืดนะครับ แสงสว่าง นี่ โหมาลงเลวินครั้งนี้ได้ของกลับไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถือว่ามาลงไม่เสียเปล่าไม่เสียเที่ยวนะครับ โหสงสาร NPC ว่ะ บนนั้นจะเอาด้วยไหมอ่ะสักหน่อย นะครับ แต่ผมว่าผมจะลองสร้างแบบเป็นทางลงเหมืองแบบ ทางลงเลวีนแบบสวยๆดีไหม มันก็น่าคิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะขุดเป็นแบบ ทางลงเหมืองแยกสำหรับผมอีกทีนึงแล้วกันแบบ เหมืองทางลงเหมืองผมอาจจะขุดไว้หน้าบ้านผมเลยอะไรเงี้ย อย่าแหกนะ นั่นยังไม่แหกด้วย ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับตกไปทีนี้มีเดี้ยงเลยครับ มีเดียมเลยครับมีเดี้ยงดิไม่ใช่มีเดียมมาดู อึนั่นแหละแหกพอดี เออ เดี๋ยวก็ได้ตายเร็วนะครับไม่ต้องห่วง ชิบหายเริ่มตอนเย็นแล้ว เฮ้ยเธอเฮ่มาตามเรามาได้ปะ กล่องข้าวใครวะอ๋อของผมนี่ว่า มันยังอยู่อีกวะเนี่ย เอา ฮะ ทางขึ้น อยู่ทางนี้อ๋อ เดี๋ยวทริกซี่เนี่ยอะไรนะทริกซี่นี่ แม่มดปะเออใช่แม่มด แล้วทำไมทริกซี่ไม่เหมือน ชิบหายแล้วทริกซี่เห็นแล้วครับทริกซี่นี่เป็น witch นะแม่มด โอ้ เอ้า เดี๋ยวต้องกลับมาเผาลงเผาเหล็กนะครับโอ้ยชิบหาย skeleton ฮัลโหล โอ้ย โอ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยอุ้ย เขาเรียกวูเมนสูงวูเมนสูงโดดลงปุ๊บเข้าบานละ ปลอดภัยปลอดภัย เผาอะไรวะอ๋อเหล็กเหล็กเหล็ก มีได้เผาอีกไหมไม่มีนะครับ อ้าวนอนไม่ได้ด้วยม็อบยังเห็นเราอยู่ งั้นก็จัดไปครับ สเต็ปนักฆ่า ยูฮู มาเลยอ่ะ มาเลยพร้อมบวกยอโอ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ creeper ว้าว ไอที่อูไม่ใช่ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวอะไรเป็นรูครับกลัวบ้านตัวเองจะเป็นรู อ๋อ โอ้ย ไม่ เมื่อกี้คือเข้าใจไหมครับของโดน damage มันจะหายป่าวะโอ้ยชิบหาย โอ้ โอ้ของโดน damage ครับ ของหายเกลี้ยงเลย โอ้ยเวนเอ้ย skeleton ต้น เออ โอ้ไม่ เอ้ยยังอยู่ตรงนี้นี่หว่าอันหนึ่ง โอ้พระเจ้า หายเกลี้ยงเลย ไม้เทม ของของผมนี่หายเกลี้ยงเลยนอนได้ไหมโอเคนอนได้ โอ้โห โอ้โห หนูปักเต็มตัวไม่พอดูของของผมสิครับ หายเกลี้ยงเลยอ่ะ โปเตโต้อุตส่าห์ไปนั่งทำงานนี้คงได้ตั้ง EP ต่อไปว่าทำฟาร์มแล้วครับ โอ้ย อันตรายที่ผายเลย ตรงนี้ไม่น่าไปบวกเลย ต้องมานั่งซ่อมอีกเนี่ย โอ้ พื้นเป็นลงเป็นรูหมดแล้ว เฮ้ย ทำไมมันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยเราไม่เข้าใจ นะ Why นั่นอะไรอ่ะโอ้ยเราก็นึกว่าโปเตโต้เรา อ้าว <laughs> ต้องมาหาใหม่หมดเลย โอเคครับงั้นผมขอจบ part นี้ขอเอาสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากเรา ไว้เจอกันใน part หน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ